ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ อันนี้ก็มีกล่องวัสดุมาให้ยายเนาะ ส่งป้าจำลองแลนกาใส จากคุณวานิชค่ะ สระแก้ว อยู่สระแก้วพุ้นเด้อ ไกลแท้ สระแก้วอยู่ประเทศหยังฮึ <laughs> อยู่จังหวัดหยังฮึ ก็มาเปิดก่อนว่ามันคืออะไร เปิดกล่อง แต่ง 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 อย่างเนาะ เปิดแล้ว แต่ง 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 ผ้า สีแดงแรงฤทธิ์แท้บาดเนี่ย สีแดงแรงฤทธิ์แท้ เสื้อ เสื้อ โอ้ สวย สวยเด้อ เสื้อค่ะ เป็นเสื้อนะคะ เสื้อทั้งสองเหรอ เป็นเสื้อทั้งสองค่ะ เป็นเสื้อทั้งสองตัว สีแดง อันนี้ก็กระโปรง ไม่ใช่กระโปรงเลย กางเกงค่ะ กางเกงสาม เสื้อสองตัว กางเกงสองตัว โอ้โห ถูกใจจอด นี่ก็กางเกง กางเกงสามตัวเลย คุณนิด คุณนิ อือหือ อลังการค่ะ กางเกงสีแดง ของคุณยาย นี่ส่งให้ ก็สินค้า เสื้อนะ เป็นเสื้อแบบนี้เนี่ย เสื้อผ้าค่ะ กางเกงสามตัว เสื้อสองตัว ถึงมือคุณยายแล้วนะ คุณนิ ก็ขอขอบคุณคุณนิด้วยค่ะ ที่ส่งเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้คุณยายใส่หน้าหนาวเนาะ ขอบคุณมากๆ ขอให้เจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน ขอให้มีกินมีใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อ <coughs> ดูแลสุขภาพด้วย ขอให้ครอบครัวเจ้าจงมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานขายอะไรก็ขอให้ขายได้เหมือนเทน้ำเทท่า ให้เงินเข้ากระเป๋าเข้าบ้านเข้าช่องทุกวันทุกวัน พูดง่ายๆก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทรัพย์สิน สมบัติเงินทองให้เข้ากระเป๋าทุกวัน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวเจ้า ยายก็อวยพรให้จงมีแต่ความสุข ยิ่งยิ่งขึ้น ให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงเถิด คลิปนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอบคุณที่ส่งมาให้คุณยาย แล้วก็ <coughs> ไม่ลืมครอบครัวของคุณยาย ช่วยเหลือคุณยาย โอบอ้อมอารีครอบครัวคุณยาย ก็ขอให้ความดี สิ่งที่คุณนิทำกับครอบครัวคุณยาย ขอให้ไปสู่ครอบครัวเจ้าเหมือนเดิม ยายก็ขอฝากกดติดตามดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยเด้อ แล้วก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณมากที่ส่งของ ส่งเสื้อผ้า ส่งอะไรมาให้ยายใส่เนาะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ ถึงมือยายแล้วเด้อ ของก็ได้เด้อ อย่าเป็นห่วงยายเด้อ ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณนิ สุดท้ายนี้ ขอให้ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย